สวัสดีค่ะทุกคนปิดเทอมแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ที่บ้านเรานี่ก็ ไม่ได้มีอะไรมากมายค่ะ หุงหาอาหารให้หลานๆกินค่ะ วันนี้เราหุงข้าวเหนียวหุงเยอะมากๆเลยค่ะ ส่วนกับก็จะเป็นหมูทอดและก็ไก่ทอดค่ะสำหรับวันนี้ที่เพิ่มเติมมาก็คือข้าวเหนียวชุบไข่ทอดค่ะทุกคน วิธีทำไม่ยากเลยค่ะข้าวเหนียวที่เรานึ่งสุกแล้วก็มาปั้นเป็นก้อนๆนะคะ แล้วก็ชุบกับไข่แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังอีกรอบนึงค่ะใครอยากจะให้เข้มข้นแค่ไหนก็ชุบหลายๆ ครั้งนะคะ ได้ไข่กับเกล็ดขนมปังเนี่ยเราก็จะใส่ผงปรุงรส แล้วก็ ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยค่ะ แต่ในเกล็ดขนมปังไม่ต้องใส่ พวกเครื่องเปียกนะคะ เราก็จะใส่แค่ผงปรุงรสอย่างเดียวเท่านั้นค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวไปทอดกันค่ะ วันนี้ทำเยอะเลย จะกินเป็น ของว่างก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยพอดีเราจะทอดหมูทอดไก่ก็เลยเดี๋ยวจะกินข้าวเหนียว ทอดเนี่ยกับไก่แล้วก็หมูค่ะ เป็นแต่แนวทอดๆทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนิดนึงอย่าให้ร้อนในนะคะ สำหรับข้าวเหนียวที่เราทำเสร็จแล้ว พร้อมที่จะทอดก็หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะทุกคนไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดกัน วันนี้ทำออกมาแล้วได้หลายก้อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดไปให้หมดเลยค่ะ ใช้น้ำมันสำหรับทอดนะคะ จะได้อาหารจะได้กรอบ แต่ว่าข้างในก็ยังนุ่มอยู่ค่ะ ไฟก็ไม่ต้องแรงมาก แต่ก็ไม่อ่อนมากนะคะ เป็นไฟกลางค่อนแรงนิดนึง ดูไฟนิดนึงค่ะ เพราะว่าเกล็ดขนมปัง เดี๋ยวเขาจะไหม้ซะก่อนนะคะ ส่วนหมูกับไก่ที่เราเตรียมเอาไว้น่ะ เราก็หั่นไว้เป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองอย่างก็หมักไม่เยอะค่ะ เราใช้ผงปรุงรส กับน้ำปลาดีๆ หมักไว้แค่นั้นเองค่ะ น้ำปลาคือไม่ต้องเค็มมากนะคะ ส่วนไก่ที่เราจะเอามาทอดในวันนี้เนี่ย เราจะใช้เป็นส่วนสะโพกค่ะ เลาะเอากระดูกออก แล้วก็บ้างๆสักนิดนึงให้เขาเป็นชิ้นใหญ่ๆ แค่นั้นแหละค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างก็หมักเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าว ที่เราทอดเนี่ย เดี๋ยวเราจะทอดให้เสร็จเลยค่ะ ใช้เวลาไม่นานสำหรับการทำอาหารในวันนี้ ข้าวเหนียวชุบไข่ทอดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปทอดพวกหมูพวกไก่กันนะคะ ระหว่างนี้สามารถกินได้เลยค่ะ ร้อนๆกินกับซอส มะเขือเทศหรือว่าเป็นน้ำจิ้มไก่ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะทุกคน น่ากินมากๆ ไปค่ะ หมูเนี่ยเราหลังจากที่เราหมักแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปผึ่งแดดสักแป๊บหนึ่งค่ะ ไม่ถึงแดดด้วยซ้ำไป เพราะว่าอากาศช่วงนี้ก็แดดไม่สม่ำเสมอได้ประมาณครึ่งแดด แต่ก็ดีค่ะ แค่พอหมาดๆ ให้ทอดง่ายๆ แค่นี้เองค่ะ หมูมีความชุ่มฉ่ำเพราะว่ามีมันแทรกอยู่ด้วยนะคะ ใช้เป็น คางหมูค่ะ หรือใครจะใช้หมูส่วนไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกเลย ส่วนตัวชอบหมูส่วนนี้มากๆค่ะ เพราะว่านุ่ม เวลาทอดแล้วเนี่ยเด็กๆเขาก็จะกินง่ายมากค่ะ เดี๋ยววันนี้จะทอดสัก2ครั้งก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมมากๆค่ะ เครื่องปรุงก็ไม่เยอะ ใช้แค่น้ำปลากับผงปรุงรสนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็ทอดให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทอดไก่กันต่อนะคะ ของเด็กๆก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะ ส่วนผู้ใหญ่ก็น่าจะมีส้มตำมาเพิ่ม หรือไม่ก็จะเป็นน้ำพริกหรืออื่นๆตามชอบเลยนะคะ ช่วงนี้ปิดเทอมอาหารต่างๆก็จะเน้นกับเด็กค่ะ เด็กๆเขากินง่ายไม่ยุ่งยาก ไม่รู้ว่าครอบครัวอื่นเป็นยังไงนะคะ ปิดเทอมแล้วทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง สนุกสนานเฮฮากัน บ้านก็ไม่เงียบเหงาอีกต่อไปนะคะ บ้านเราก็เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเด็กๆบ้านเราเนี่ยเขาโตกันแล้ว ไม่ต้องไปอะไรกับเขามากมาย เผลอๆเขาจะเป็นฝ่ายดูแลเราด้วยนะคะ พวกอาหารการกินก็เหมือนกันค่ะ กินง่ายๆ บางคนกินเผ็ด บางคนกินไม่เผ็ดก็แล้วแต่เลย แต่ว่าไม่ยากสำหรับเรานะคะ ไก่กำลังทอดเลยค่ะ สีสวยๆ แล้วก็ทอดให้หนังเขากรอบๆหน่อยก็จะอร่อยมากเลยค่ะ ความสุกมากน้อยแค่ไหนเนี่ยแล้วแต่ทุกคนเลยนะคะ ถ้าใครชอบแบบ อยากเคี้ยวหน่อยก็ทอดให้นานๆนิดนึง แต่จริงๆไก่อันเนี้ยก็ไม่ได้แข็งเลยค่ะ เป็นสะโพกไก่ที่นุ่มๆ อร่อยมากๆค่ะ แล้วก็หอมมากๆเลย จริงๆวันนี้หมักไว้4ชิ้นนะคะ แต่ว่าก็เลือกมาทอดแค่2ชิ้น เพราะว่ามีหมูทอดอยู่แล้ว แล้วก็จะมีกับข้าวอื่นๆค่ะ อย่างที่บอกเอาไว้นะคะ ไก่ทอดของเราก็ได้ที่แล้วล่ะค่ะ สีสวยหนังตึงมาก เดี๋ยวเราจะตักขึ้นมาแล้วก็พักเขาไว้ให้ เย็นสักหน่อย แล้วค่อยมาหั่นกันนะคะ ไก่ทอดเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน คนกินก็รอแล้วนะคะ เพราะว่ากลิ่นหอมมาก เดี๋ยวจะหั่นให้เรียบร้อยแล้วก็จัดใส่จานเลยค่ะ จริงๆ ถ้าเป็นเด็กโตสักหน่อยหนึ่งเนี่ยแทบจะไม่ต้องหั่นเลยนะคะ แบบนี้เขาก็สามารถจะกินของเขาเองได้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ หนังไก่น่ากินมากๆ แต่ถ้าใครกลัวอ้วนก็ข้ามไปนะคะ บ้านนี้ไม่ค่อยมีใครกลัวหนังไก่เลยค่ะ ข้าวเหนียวก็พร้อมแล้วค่ะ ทั้งข้าวเหนียวขาวแล้วก็ข้าวเหนียวทอด มาค่ะทุกคนกินข้าวด้วยกันค่ะ สุขสันต์วันปิดเทอมไปด้วยกันนะคะ วันนี้บ้านเราก็มีข้าวเหนียว ไก่ทอดหมูทอด แล้วก็ข้าวเหนียวทอดมีส้มตำด้วยค่ะทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปิดเทอมนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ